หน่อยใจแม่ยาขอหาบ่หักลูกไผ่สรรหาแต่แนวเว้าใส่ ไปก็ยังคง
โอ้ ย
ยกลูกใส่แท้ ขาดเขินเป็นโอสะสุ งำงำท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 ำ
โอ้ย สวัสดีครับเยพรครับสวัสดีครับขึ้นมาเดือกกมูเถอะเนาะเนี่ยเนาะ
บอแมนพอนค่ะ
เอาไพศนะครับ
แอนแอนแอน
แอนอรดี
บอค่ะ
แอนยังอ่ะ
แอนสารคามค่ะ
อันเป็นอย่างคืออารมณ์ดีแต่ห้องปูห้องปังแพงมัน
โอ้ยเป็นบางมือดอกผู้ใหญ่บ้านแม่เอ้ย
อะ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเป็นพิธีกรแน่นอนมือนี่
เอาพิธีก่อนจะได้คือว่าลงสมัครอยู่ปีหน้าที่เศร้ามาล่ำบางสิ
พ่อกับมาเบิ่งอยู่เด้อเดี๋ยวจะบอกไปทัวร์แล้วแล้วสิรู้
มึงมีแผนมันบอมึงมีแผนมันบอ
สูเยบอกไปทีบทัวร์เลยเด้อ
ทำทาว่าสิลงไปเป็นผู้ใหญ่บ้านบัดได้แท้สุดที่ไปฮบกันอยู่ทั้งบ้านโศก
เอามากวดอีหยังก่อวีแววีแวอยู่ไหนนี่
โอ้ยขอคิดยากน้ำหลานสิไปว่ามันสิไปเหตุงานกรุงเทพเขาเลยไม่อยากให้มันไปทีนี้อย่างคิดฮอดมัน
ว้าอย่าฝ่าไปถอยย้ายมันเป็นแนวดีในช่วงนี้ว่าเป็นแนวดีเลยเด้
ตี
เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดหลายอย่างกว่านี้
กูจะเอิ่นยายเถอะมันบันท่อนสุขภาพเอิ่
โอ้เอาแม่ใหญ่ก็ได้ครับ
นป้าเอิ่นยายมันสิตายตี
โอ้อันเอี้ยก็ได้เอาสนะเอี้ยอย่าฝากให้หลานเจ้าไปเถอะเอี้ยช่วงนี้สถานการณ์มันพอได้ดีปันใดเรื่องโรคเรื่องไพ่มันก็หลายอยู่
เออ เบาดีเนาะล่ะสมพ่อตัวมีผัว
บอกไปบอกมาปั่นเจ้าบ่มีเนาะเอี้ย คือให้น้ำเขาวอนๆอยู่
นั่น
เศร้าในเด้อนิสัยบ่ดีเจ้าน่ะพิษเขามาบ่ได้โพสเฟซด่าเขาโลดเด้อ
โหน้ำกูดีดีดอก กูสิเบือดวิบือไปหนีอยู่
หลานนั้นเป็นยี่ใส่หลานเจ้าไปยี่ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยข่อยว่าสิให้มันไปเฮ็ดงานกรุงเทพมันก็เลยว่าโอ้สิไปอยู่ตีมันคือบอดีปันใดสถานการณ์ผู้ไปอยู่กรุงเทพก็ได้ลงขึ้นมาบ้านคือเก่า
แมนแมนแมนที่อยู่บ้านฮอดปลอดภัยที่สุดแล้วตอนนี้
ปีกายนี่
เป็นจังได
ผ้ามันเห็ดหน้า น้ำท่วม ขาดทุน
ขาดทุนเฮ็ดจังไดบ้านี่
ปีนี้ก็เลยลงทุนเฮ็ดอีก
เฮ็ดหยังอีกเฮ็ดหน้าเนี่ย
เฮ็ดหน้าอีกคือเก่า
ได้กำไรแล้ว
ได้กำไรหามาอย่างปีนี้ผัดเลี้ยงซ้ำมานะ
โอ้ยแรงจังไดน้ำท่วมกำลังไหลมาเด้อเนี่ย
เอา
ปลูกไม้เฝ้าไปหาปุ๋ยทาโลดเดี๋ยวนี้
มันท่วมทั้งใด
น้ำมาแล้วชัยภูมิก็ท่วมแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้ยบอกมันมาท่วมทั้งปีนี้เป็นอย่าง
ขอนแก่นก็มาแล้วสารคามก็สิมาไปไว้นี่แหละเดี๋ยวนี้
ตี
แมน
บูสิไปใส่ก่อนนี่
โอ้ยก่อยก็สิเป็นสุดก่อนจากบาทก่อน ฮ้อนเอาเอาหลานอยู่ใส่เอิ้นกันมาถามข่าวอ่ะเด้อ
อยู่นี่ล่ะกสิถามันอยู่นี่ล่ะไม่เห็นแนวกินอยู่คว้าผู้ลาหลานก็ได้ จากจังใดดอก ที่ไปเห็นอย่างที่ปล่อยกูอยู่ผู้เดียวนี่ตีเฮียนซ่านบ้านซองก็ได้กูตายไปก็สิเป็นของมันคือเก่านั่นตัว เจ้าแม่นโพดเจ้าแม่นโพคักแม่นไผอีกละบัดนี้
มีไผอยู่บ่น้อครับ ป้าอยู่บ้านบ่น้อ เอ้าป้าครับสวัสดีครับป้า
เออความสุขตรงนี้แกบักหลับไปใส่มาใส่นี่คือลูลูมากคือจะส่งสีฟ้าวๆเถอะ
ก็มาแต่บ้านนี่แหละครับป้า มื้อนี้ ผมสิมาหาลีครับป้า มีธุระสำคัญสิคุยกับลีครับ
โอ้มีธุระสำคัญที่คุยกับอีลี่
แม่นครับ
อันธุระสำคัญน่ะตูเว้ากันเองเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวแม่ป้าสิเอิ้นมาให้มาเฮ็ดแนวกินอยู่ในครัวพุ่นน่ะลี่เอ้ย
จ้าป้า
เฮ็ดอีหยังอยู่ฟ้าออกมาในถอกกูกินมื้อนี้เด้อเข่าหั่นน่ะ
แล้วแล้วจ้าป้า
เออแล้วๆก็มามีแขกมาหานี่ละ
ไอ้ท็อป
ลี
ว่างพระเข่าก็ได้เห็นผู้เผาละเลียนใส่ตำหุงก็ได้สิเฮียอีห่านี่
ลีมาทางพี่จะเข้าเนี่ย
เป็นอย่างคือส่งเปล่าแท้อาย
ลีฟังอ้ายเด้อ อ้ายมีเรื่องสำคัญสิบอกมื้อนี้ คือว่า อ้ายถึกทหาร อ้ายต้องไปรับใช้ชาติ2 ปีเด้อลี แต่ลีบ่ต้องย้าน อ้ายสัญญา ว่ากลับมาอ้ายสิให้พ่อกับแม่ ไปสู่ขอลีให้ได้ แต่ว่า ลีต้องสัญญากับอ้ายก่อนเด้ ว่าสิบ่ทิมบ่ปา สิท่าอ้ายผู้เดียว สัญญากับอ้ายได้บ่
ไอ้ท็อป ลีกะฮักไอ้ท็อปคือกันล่ะ แล้วลีกะสัญญาว่าลีน่ะสิท่าไอ้ท็อปอยู่นี่ สิบ่มีผู้ใดพร้อมเด้อ
สัญญากับอ้ายแล้วเด้
สัญญาจ้า ไอ้ท็อป ลีเฮ็ดกับข้าวมาหลายมากินนำกันมาไอ้มา
ว่าล่ะ มากินข้าวน้ำป้า น้ำมะฮุงแซ่บแซ่บ
เป็นตาเสียบิลีอยู่แล้วครับ
เอาบ่แซ่บจังไหนเนาะหั่นน่ะมึงว่ากูซื้อมาจะใส่
แต่ไหนครับป้า
เจ๊จามตามสั่ง
ป้า
เดี๋ยวนี้เจ๊งแล้วเดี๋ยวนี้เจ๊งแล้ว
ขายของตี
ฮะ
ขายของตี
จักสิเปิดเมื่อไหร่กูบ่ทันได้รับรองมือเปิด
ป้าครับ
จ้า
คือว่า ผมต้องไปรับใช้ชาติ2 ปี ผมเป็นห่วงลีหลายหลายจังใดผมฝากป้าดูแลลีแทนผมในเด้อครับ
เออมันก็ดีนั่นล่ะไปเฮ็ดหน้าที่ลูกผู้ชายให้มันแล้วซะก่อนเรื่องอีหลีนั่นเด้อป้าสิเบิ่งแย่งมันให้ดอกมึงบ่ต้องห่วงดอกฟ้าวไปฟ้าวมา2 ปีซ้ำกูนอนเว้นเท่านั้นล่ะข้าวเดียว
จังใดผมฝากป้าในเด้อครับ
เออบ่ต้องห่วงดอกละ
ผมลาครับป้า
เออไหว้พระไหว้พระ
อ้ายไปคนเด้อลี ดูแลเจ้าของเด้อ
อายก็คือกันเด้อ
นั่น กอดกันได้บัดนี้ผัวกูแหงตายแต่โดนแล้วกูเลยสิคืน
ลีสิถ่าอยู่นี่เด้ออาย
ถ้าอ้ายเด้อลี
ไอ้ท็อป
ต้องจากบ้านมา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบสองลูกอีสาน มาประจำการ ชายแดนมา เล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพายวาเว ชีวิตดังเรือ ลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ ไปกระบอกปืน ตั้งแต่มาอยู่ค่ายทหาร ก็คิดฮอดบ้านฮอดซองจักอีพ่ออีแม่เลาอยู่กินจั่งใด เว้ามาแล้วก็คิดฮอดเลา จักยามใดสิปลดบุ อีกตั้งบักโดน
เฮ้ย นาย มันนั่งหยังผู้เดียวนี่ นายมาแต่ไสหื้อนี่ เฮามาแต่โคราชเด้นี่ นาย ว่าแต่นายซื้อหยังนี่ ห่วย คนอีหยังไม่ยิงเถอะวะคุยนำปานนี้ยังบ่เว้านำแหม
โอ้ย สิมายิงอีหยัง
เอา คือเป็นทรงสุดๆเนาะบัดนี้
จักเป็นไผบ่ฮู้จักกัน
เอา เอ๊ะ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  เบิ่งทรงนี่ แม่นบ่นี่ นายแม่นบ่นี่
แม่นอีหยังแล้วเนี่ย
เอา
ว่าแต่เขาบ่เบิ่งเจ้าของ
ห่วย
เจ้าของน่ะแม่นบ่
เอา ถ้าเกิดว่าแม่นดี เสียจังได ฮะ
อย่ามาหาเฮ็ดแนวนี้เด้อแฮ่งมักคนง่ายอยู่
เป็นหยัง โอ้ยเฮาเว้าเล่นดอก คือบ่หอมว่าหันคือว่าสิหอมอยู่เอาหอมแหม
หอมอีหลีติ
เอาสิหอมเล่นๆอหย่างเรายื่นแก้มมาเดี๋ยวแม่ เอาคือหอมคอยแท้
เอากะหอมเหรอแม่
หอมโดนๆแน่
หอมโดนๆบ่
ให้แบบให้หายคิดฮอดอะแหมหอมโดนๆทั้งบ้านแคบบ่ทันนี่ เอาโดนโพดละวะ
เอาบ่
ออกได้แล้ว
เฮ้ยจักพาเห็นหยังบุ
เอาบูดตัวหูบ่นี่ว่า มื้อนี้เป็นมื้อเยี่ยมญาติเด้
เอาบ่อ้าย
แม่นว่าแต่คนในใจนี่มาหาบ่มื้อนี้
ในใจสายแนวคนโสดเนาะบ่มีเด้
เอา เว้าอยู่นี่โสดติ
แม่นครับ
โอ้ยโสดคือกันเลยเว้ย
เจ้าว่าเถาะมีแต่
ป้า
สิมาตัวนั่นล่ะสิมาโสดหยัง
ป้า
เป็นหยัง
เว้าหยังก็เชื่อได้แหม
เบิ่งเจ้าเนี่ย
โอ้ยไข่ทหารมาใหญ่แท้สิหาไอ้ทอพ่อตี
เอาอีนี่ก็เว่าโพดเนาะค่ายทหารกะทิไงต้องขันน้อยกระตูบตะปูอยู่บ้านเฮาเท่านั้นแล้ว
มันหมายความมันกว้างสิไปหาทางใด
เอามึงมามึงกะทิบ่ได้เอาปากมานั่มติมึงก็ไปถามเขาสันตัว
ถามจังไหนพาไปถามในแม่ป้า
มันสิยากอีหยังมึงก็ไปถามผู้บ่าวผู้สาวคู่นั่นในที่ละ
เอียงนี่
เอาถุงของฝาก
มาแต่ใส่นี่
เซเว่น
เอาอยู่นี่เขาก็มีคือกัน
เอา บ่ได้ติ
เขาอยากกินเขาก็ไปซื้อตัวถือมาหยัง
จากแล้วกูเห็นว่ามันร้านของฝากกูเลยไปแวะซื้อสันเดี
โอ้ย
มึงไปถามผู้บ่าวผู้สาวคู่นั้นไปลาไป
ผู้บ่าวผู้สาวจังไหนป้าอยู่นี่นะค่ายทหารก็มีแต่ผู้ชายตัว
ค่ายทหารมิตรผู้ชาย
กะสิแมนตัว
อุ้ยตายตาย ผู้ชายกับผู้ชายกอดกัน มึงเบิ่งก่อนนะนะ
ป้า
หยัง
ผู้ชายมันนั่น คือจังไอ้ท็อปเนี่ยล่ะ
มันสิแมนอยู่ตีบ่แมนมึงวิ่นรถซื่อๆตี
กะสันรีบไปเบิ่งไหมก่อนเบิ่งคักๆก่อน
จ้าก็บ่รู้เนาะ
เฮ้ย ไอ้ท็อปอีหลี
เฮ้ย คือจังมีคนอื่นนี่เหรอวะ
บักทอปอีหลี เดี๋ยวกูเบิ่งก่อน
จักผู้ใดมาเอื่นบ่วะ ฟังดีๆเนี่ย
น้องก็ได้ยินเสียงอยู่ดิ
ยูฮู
เอาเฮ้ยบูธป้าเฮามาป้าเฮามา
<laughs> ท็อป
เอ้าป้าบ่
หาขวมึงไอ้กูละน้ำหาอ้อมค่ายจะว่ากูวิ่นมองมองเอาโลด
แม่นแล้ว ป้าครับสวัสดีครับป้า
เออหวัดดีลาหวัดดี
ป้าสวัสดีครับ
เอามันไผสนี่
เอออันนี้บูธครับเป็นหมู่ฮักอยู่ค่าย
เอากูบอกว่ากินแล้วเข้าตู้เย็นไว้
ไม่หยังป้า
มันเลยบูดเลยเห็นบ่นั่นน่ะ
บูธอันนี้บูธ
ตี
บูธนั้นเจ้าด้วยนั่น
โอ้
ไอ้ท็อป
เมียนอยู่ดอก
มันอหย่างนั้นไอ้ คือจับมือถือแขนกันแบบนี้
เอากับหมู่ฮักกันนี่ล่ะลี่
หมู่หักจังไหนขนาดลีเป็นแฟนเนี่ยลียังไม่เคยได้เฮ็ดจังสี่จักเทือ
โมฮะ
หมายความว่าจังไหนไอ้ ลีเป็นแฟนยังไม่เคยเฮ็ดเลยเด้
ขนาดเขาเป็นผู้สาวเขายังไม่เคยเห็นจักเทีย
เอา เดี๋ยว ไอ้ท็อป
ไม่หยังบูธ
ว่างั้นเจ้าก็ว่าเจ้าโสดอยู่
เอา
โสดอยู่ซ้ายกูพาเมียมันมายามนี่
เอียงก่อ
เมีย
เป็นแฟนไอ้ท็อปแหม
เมียบ่เนี่ย เอา เจ้าก็ว่าเจ้าบ่มีไผ
เอาฟังไอ้ก่อนบูธ
บ่
หมายความว่าจังไหนไอ้ท็อป
ปาด มาเยี่ยมมายามกันพร้อม ได้ มึงเห็นหนังเสียกูนบ่ มึงเจอกูโหลดมือแรงนี่
เจอหยัง
กูสิขึ้นไปทั้งกองลอย กูเสียเขาลุ่มหมดเลย เจอกูแท้มือแรงเนี่ย
เอาบูธก็ว่าแบบนั้นบูธ
กูตายตาย
เอาบูธถ่ายก่อนบูธ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
ลี่ลี่ลี่ ว้าย มึงอย่าเฝ้าให้ มึงนั่งยิดอีหานั่นเฝ้าบ่ มันจะขึ้นไปแท่งกองลอยสิไปเขานำพะนะ ปาดอีหลากองดากขึ้นที่ประซ้ำหู้ปืนกันนั่นนี่ตี โอ้กูย่านแทนได้เนาะเอา
ป้าเขาไปน้ำกันอดหลอนแล้ว
ผู้บ่าวมีคนใหม่มึงยิ้มหาพอมึงตี
คอยให้
มึงให้ตี โอ้โอ้อย่าเสียใจทละ
ผู้ชายข่อยคือเป็นจังสีป้า
จากแล้วมึงถามกูกูจะไปถามใครหรือ
โอ้ยผู้ชายของฉันผู้ชายของฉัน
คันเป็นบ่คือกับไปหดหลวงมนต์อันน้ำมนต์กับหลวงปู่ออกซะเด้อลามืออื่นน่ะ โอ้ยกระเทยเมียแม่กูวันเปิดฝาน้ำโคกได้อีภาคมึงเลย
ป้า
เอ้า
หาบ่ได้ดอกผัวนั่น
เอาหาบ่ได้มึงกะทิเฮ็ดจังไดได้อดสาเอาใส่มึงเบิ่งกันนะแม่ป้าแง่งคิงมึงเบิ่งกันนะ อุปาด มึงบ่แม่นขี่ขี่ได้ล่ะ
แม่นหยังอะ
วิเอาจังซี่
จังไหนคะ
มึงร้องเพลงวังหันนี่แม่ป้าว่ามันบ่ทันได้ดีปานใดว่ามึงล่ำเป็นบ่
บ่เป็นค่ะ
มึงลำบ่เป็น
แมน
ฝึกไปกะที่เป็นเองกูจะพางไปฝากวงหมอลำ
ไปฟังวงหมอลำ
เดี๋ยวนี้เขาเปิดวงใหม่
มีวงใหม่พร้อม
มีวงขึ้นมาใหม่
เว้ยวงใดคะ
ขวัญใจน้องแนน
ได้ยินแต่ขวัญใจแฟนๆพุ่น
เอาตี
โอ้บ่เหตุการบ้านเหรอ
โอ้สงสัยกูวิ่นตำบอกฮุง
15นี่ไปฝากไว้ไปเรียนร้องเรียนลำ
แต่ว่ามึงบ่ต้องเสียอกเสียใจดอกภาษาผู้บ่าวถิ่มซื่อๆมึงมาเบิ่งโลดมื้อนี้ละแม่ป้าสิพาไปเรียนลำกับนางเอก
นางเอก
อีนี่ดังคือหยังนี่มันเศร้าล่ำโดนหลายปีแล้วฮะนะแต่ว่าปีนี้เขาก็เลยไปเบาเอาอยู่เฮียนมันเลยขึ้นมาล่ำคือเก่า
โอ้ เฮ้ยลีอยากพอแล้ว
บ่ต้องห่วงเพราะตัวจริงเสียงจริงแน่นอนอีนี่งามคือหยังนี่ตัวมันมาแต่ทางสุวรรณผู้นางเอกผู้นี้
โอ้ มาไปค่ะ
บ่เป็นสิจอดรถล้านทั้งหน้าเพราะแห้งแล้วที จากว่ากินถูกแต่ว่ากินน้ำอบน้ำหอมมาแล้วบ่เป็นมันมาแล้วที เมนแล้วหลักป้าว่า นี่ละเพลงประจำมัน
โอ้เพลงเปิดโต
เพลงเปิดตูมัน
เราคือคงเสียงดีแล้วกับผู้งามเนาะ
เลี้ยงเสียงมึงบ่ต้องห่วงร้องคืนนี้ว้ายคนตบตีนตบมือ
ฮาร์ด อุ้ยอยากเห็นแล้วป้าอยากเห็นแล้ว
อดใจรอจักคู่
เบิดคำสิว่าอ๋อพอหูอ๋อมากับพังบ้านถูมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าศอกเขียนคิ้วหลุดมือ
ในแผ่นคือบ่ได้ข้างจังซี่
ผู้บ่าวเขา
เป็นสไตล์แล้ว
สิเอาเมียมือมือ แมนอยู่บ่เราลือ
คือซีเมนอยู่
คือคำเขาเว้าว่า ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนปานหำ
ผู้นี้ล่ะ
นางเอกหมอลำง่ายต่ำลงมาเป็นทาง
ตัวจริงเสียงจริง
อยู่หลังเวทีสังจัง
ฮะ
ดูกระจกน้ำตา
โอ้ย
ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสด
โอ้ยสะออนเสียง
ง นั่งห้องไห้
อยู่ใส
ลีอยู่ใต้เวที
ว่าไปอยู่อย่างตามแต่
อายมาเฮ็ดจังสี
จังไหนคะ
บสมนองนี่ฮักเพ พอได้ลูกข่าว
ว่าหยัง
ปวดแล้วหัวใจอย่างเห็น สิรำสอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอนอ เอาผู้สาวหมอลำมันกับพ่อสำนี
เป็นหยัง อุ้ยบริษัทใดด้วยเนี่ย
เป็นนางเอก เด่นบนเวทีชีวิตจริงนั้นแค่เขา
อุ้ยเสียงคือหองแต่เด็ก
บ่อยากขอดำ ขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า เตรียมใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุตินะ
ลา
จ้า
นางเอกหมอลำรุ่นนี้กับเหมารถไปลำยุติ
ไม่ได้เหมาค่ะ
เฮ็ดจังไดไปสนา
ยังเอาค่ะก่อนอื่นน้องมือน้องไม้10
แม่
นิ้วโอ้ย นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที ไอ้ ไม่เห็นตักที ผสมน้องนี่ฮักแพง
มาเน้นเสียงคักแท้
พอได้ลูกข่าวปวดร้าว ห่วงอยากเห็น
ฮะ
สิรำสอดแจง ให้เพิ่นบ่นอนอ เอา ผู้สาวหมอลำมันกับพ่อสำนี
เป็นอย่างคะ
เป็นนางเอก มันเวที
หุ้ยมาบาหน่อยเถอะ
ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากหอดน้ำขึ้นรถดังกอดกระเป๋า ยอมใจยอมรับบทเศร้า ตามรูปแบบเขาสมมุติ นะ
อาฟ้อนงามๆอีหลาฟ้อนงามๆนางเอกสาวจบจากสถาบันนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ <laughs> สวดสวดเนี่ยพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
แนะนำตัวกับพี่กับน้อง
ก่อนอื่นเกาชุมแพขอสวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นกันแล้วกันค่ะ
อย่างเกาซุ่มแพ
เอาซื้อแหม
เคยมีแต่ไม่ซุ่มแพได้เหรอ
ไม่ชุมแพของเขา
เอาของเจ้าของไม่ยังสั่น
เกา
โอ้เกา
ขันว่าไม่ชุมแพพยหมางกับสมากรเราอีกกูสิเมีย พี่น้องคะ ฝากด้วยนะคะกับบริษัทนพพรชีวโก
ยังงั้งอยู่ที่บริษัทนี่
ยังเอ้าไม่ไง
เขาเอิ่นเธอมาแม่
เอิญมึงเหรออีควาย เป็นอย่างคือมาหอดสำนักหอกสำงานมันมีปัญหาอหย่างคะ
คือจังซี่สันดอกหลานสาวสันน่ะผู้บ่าวมันหนีไปเอาผัวไหม
พวกนี้ไปเอาผัวมึง
จ้า
เฮ้ยเสียงกูก็มีเตียนกูจะมาตายซะที
<laughs> อย่าเหตุคือหลาย
โอ้ยตี
ช่วงนี้แหละซุ่มงานได้หลายนี่แหละ
อุ้ย
มันมักเป็น
ใครอยู่เด็ดไปบอเดี๋ยวหยุดบอ
ฮะ
ใครอยู่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปหยุดบ่หยุดบ่
โอ้ย กูจะไม่ได้ปรึกษาลิ้วบ่นะจะฟังรู้เลี้ยงบ่รู้เลี้ยง ทั้งหลานจะนำเลยเด้อ
แม่นไผ่นี่
หลานสาว
หลานสาว
จ้า
อุ้ยมันน่าคือกันแห้งแท้
มุ้ยบอกคือกันจะได้เนาะ
ว่ามันลูกปลาดู
ลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพิ่นใน
เออว่าเอี้ยเดี๋ยวก็ว่ามาละ
มีมารยาทเนี่ยนี่แหละป้าสิพามึงมาเลี้ยนล่ำน้ำเพลิน
นางเอกเนี่ยนี่ นางเอก มึงได้ดีนะเปียง
เป็นหยัง
ถ้าตาไปเอกมันจะเป็นนางเอก
อัน
เอาใจโอ้ยเฮีย
คันหนูเป็นนางเอกตรงเฮ็ดหนาจังสีน้ำเตียค่ะ
แม่นค่ะ
เอาลองเฮ็ดเบิ่งกันนะหลามเฮ็ดได้บ่
เอาผู้งามปานนี้มาสิเฮ็ดได้
โอ้ยเจ้าพวกงามธนูแต่มูดำหน้าจางกับงามก็มึงสิบเจียพุ่น มึงปลูกกูสู้ตอนไหนมาอยู่มันน้ำมือเสือในกูว่านี่
เอา สิบ่ว่าเขางามจังใด
ว่างไหน
ดีกีซ้ำใดนี่ฮะน่ะ
40วะ
บ่แมนจังสั้นก็จะว่าไปทั่วไปทีบหลายหลานเขาแห่งสติบ่ดีอยู่
อันนั้น ฟันเฟี้ยนตี
ผู้บ่าวที่มันก็แล้วคืดหลายสันเด้สอนล่ำหลานฉันนี่
สอนร้านจะไปมาล่ำ
จ้า
จานแค้นศูนย์มา
ให้สินนำบ่ค่ะ
แก่นมาล้ำวันดีพ้นท้องสถิตหรือมาล้ำ
โอ้ ย บักภาคมึงเอ้ย โอ้ยอีภาคมึงเอ้ยกูหลง
เจ้าตี
มึงแหม
เอาสั่นคิ้วเจ้าแม่
ศูนย์ไหมจานศูนย์สวย
เอียงนี่
อมหีหนังเป็นที่ตั้ง อมค่อยเสียกเป็นที่เพิ่ง เริ่มเสนาทองนั่นลื่นหมอยละ
โอ้ย ลาก่อนนี่แม่บ่ค่อยลืมหูไปได้เอาก่อนไม่เนี่ยก่อนล่ำหลายๆปีที่ว่าแม่น้ำจ้างน่ะนะ
โอตี อาสันเอาก่อนชมสวนสวนสัตว์สวนน้ำ
ชอบสวนสัตว์สวนน้ำนะแม่มาก
ศูนย์มาจานมา ปลาดุกบอนปลาควาค่อยแข็ง ปลากระยังหิมอยลองลอยไปน้ำน้ำ
ก่อนนี่ล่ะแม่มากเขายังมึงบาเดี๋ยวบอกก่อนนี่ค่ะมึงล่ำก่อนนี่เดี๋ยวมึงสีดังเขายังนี่ได้นาง
ก่อนเนี่ยค่ะ
ล่ำน้ำเพลิน เอาแล้ว
ขายหน้าขายตาบอกไวเด้อกูสิบอกเด้อเอาดีๆ
ปลากุมบอน
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก
ปลาคุ้มพร้อมสิบอดอีสนานยุดน้ำเลิกพุ่น เอาฟังฟังฟังเอี่ย
เอาไหมค่ะ
ฟังต้นบับ
ปลาดุกบอนปลาคอค่อยแข็งปลากระแยงหีหมอยลองลอยไปน้ำเนื้อ
ลงแบบล่ำพื้น
ปลาดุกบอล ปลากองไม่แข็ง เป็นบ่ เอาหนูคือว่ากล้าเบา
เป็นหอดนางเอกกับหอดวาค่อย
เออ
เอาไหมดูลูก
เบ้าดีๆเบ้าม้วนๆเบ้าซัดๆแหม
เบ้าคือใหญ่นี่
เออนี่เบ้าเอา
ปลาดุกบอนปลาคอแข็งปลากระแยงหมอยลองลอยไปน้ำน้ำ
ปลาดุกบอลปลากองแข็ง เป็น
เอาอีนี่เบ้าคือจะคนดังบึงแถวนี้ คือคนพิการเบ้าแทง
เอา
มันเป็นตะคืออยู่บ่ละแม่
ล่ำบ่คืออัดสอนศิลหนูได้บ่
สอนศิล
ศิล
ศิลแบบไหน
สังว่า
ไอ้ยังตึกแห่ตี
ฟ้อนไหมคะ
โอ้
วาดฟ้อนวาดฟ้อนที่มาตึกแห่อย่างไม่ยาไม่ยิ่งเนาะ
อยากฟ้อนมึงตึกแห่ หัวซีบ
ฟ้อนแบบบางนึงนี่ไหมค่ะ
เอา
จานดนตรีเชิดมากมันมวน
หัวซีบ
หัวซีบได้หน่อยจะไปเห็นท่าฟ้อน
หนูละมากหลายอ่ะสอนหนูเนี่ย
โอ้ยมาลงทุนแท้เนาะ ป้าดอันนี้ลูกศิษย์อาจารย์สมจิตบ่อท่องบ่เนี่ย อันนี้เจสี่บ่อบาดาลนะคะ ไป ไป
อันนี้ท่าอะไรคะ
ไปแล้วพี่น้องท่าแรก ท่าเมาเหรอคำทาง ท่าแรกท่าแรก อาจารย์สมจิตเล่าสิมีทา สาวน้อยป๋าแป้ง เจซีมีท่าใด อันนี้เขาเอิ้นว่า ท่านั่งเล่นไพ่ โอ้สาวน้อยป๋าแป้งคือกันแต่ว่าแป้งคนละยี่ห้อ ของเพิ่นคาเบอร์มาร์กอันนี้คงจะเป็นบูเต้ แง่งโจกแง่งโจกสวยไป โอ้เสยผมแล้ว ต่อไปเป็นท่าหาอยู่หากินของประเภทนี้อีสานบ้านเฮา เจ45พี่น้องลงไห้ลงหน้า เตรียมแหเตรียมแห เตรียมแหจะได้มันคือโลกาเถอะ อันนี้สาวแหได้พี่น้อง ไม่ให้มันติดกันเนี่ย รวบไปแล้ว ตั้งท่าตั้งท่า อ้าว ไป 1 2 3เตรียมบ้านเตรียมบ้าน อ่ะหนึ่ง สอง สาม แหบ่แตก แหบ่แตกไปงมมาบานไหม บ่แตก เล่าขึ้นมาเล่าขึ้นมา เดี๋ยว ติดต่อไม่ติดต่อไม่มุดลงไป มุดลง เดี๋ยว มันไม่ได้มุดง่ายปะนั้นน้ำเลิกน้ำเลิก มุดลงไป ดำลงไป งมไป มุด ปวดมาได้ มุดอีก ขึ้นมา ได้ไปนี่ เอาเตรียม หนึ่ง ไป สอง สามบัน โอ้ ปาดเอางมบันนี่งม นี่แหละพี่น้องการหาอยู่หากินบ้านเฮา ลีลาการฟ้อนการล่ำเป็นวิวัฒนาการประดิษฐ์มาจากท่าหาอยู่หากินของประเภทนี้อีสานปลาหยังปลาหยังปลาหยัง
ปลาคอยไง
ปลาคอใหญ่คือกำน้อยแต่สนะ
ปลาไง
โอ้ตี ใช้ของใช้ของ เป็นท่ากราบล่าขอบคุณแม่คงค่าผู้เป็นฮะ อาจารย์สมจิตเพิ่นบ่ายทั้งหลัง
จอดจอด ยังไม่ไง
ไม่ทงไม่ถามและสุขภาพสักคำ
สมจิตไหวทั้งหลัง สมศรีไหวทั้งหน้า
ที่ อีผากมึงเอ้ย บ่ายทั้งหน้าคือบ่ายทั้งหลังบ่ได้คือเพลิน
อุ้ยมันเข่ง
ก็ตั้งสั้นเดียวฮะนะ
โอ้ยอีหลา
ลงไปพักสักก่อน
ไปอยู่น้ำแม่ป่ะสัน
วงใดคะนี่
หยองศีล
คณะไม่อีกทีนี่
โอ้ยคันนี้เขาดังเขายังนี่
อุ้ยดังอยู่ใส่ก็คือพระท่านเอกขึ้นไป
ว่าใครไปตีทางไปวัดป้านั่นน่ะ
วัดป้ามังไดบ้า
วัดป้าเวรุวันนั่นน่ะ
มันเขียนมาจังได
หยองศีลโรงเย็นนั่นน่ะ
โอ้หยองศีลโรงเย็นเอาบ่มันบ้องมาล่ำดอกตี
วงหมอลำ
โอ้เฮ็ดหลายธุรกิจ
ธุรกิจ
ป้าดมาเป็นตะลำเป็นตะลุยแต่ง่วกกะหลายโรงเย็นกะเฮ็ดหมอลำกะสิตั้ง
ง่วตายปุ๊บสุขเขาโรงเย็นเฮ็ดสมตอง
ป้าดเปิดออกสิว่าเป็นตอนเป็นตอนยุติ
บ่ต้องห่วง อุ้ยเดี๋ยวจะเฝ้า
ละ
จะเฝ้าหลาตะคุมไง
อุ้ยน้ำเลี้ยงมาออกหลายแต่
ไม่เป็นน้ำเลี้ยงได้นี่
อิหยังสนะ
นำผู้ดี เมีย
มาที่พาไปพักผ่อน ไปพักผ่อน
ได้หรอตี
ฮะ
พักผ่อนได้หรอตี
เออ เตรียมขึ้นสุดต่อไปตัวเนาะ
มีอีก
มีอีก
เอ้าทำไมบอกกูขึ้น2 อันแล้วก็10อันนี้ขึ้น4แล้วยังไม่พอเลยเหรอ
โอ้ยว่าฉันสิว่าแก้สถานการณ์สถานการณ์หนางานซอยกันตี
ก็ท่านถึงว่าสอบก้อนมูให้อย่างสัน
เอาแต่ฉันมันคือมาสอบรุ่นมูสนะ
เอ้ากูเมื่ออาชีพ
มุตุกับมืออาชีพคือกัน
อาชีพเป็นอย่าง
อาชีพแบบว่าเป๊ะ
เอ้าเป๊ะบอ
เป๊ะอยู่ค่ะ
ไปไป
มา คันกูเว่าคำใดมันคำกูโลด
โอ้